ไฮไฮ ครับสวัสดีครับ ไฮ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาดึกมากเลยใช่ไหม <laughs> คือว่า อยากมาวันนี้แต่ก็ อยากจะมาพรุ่งนี้อีก <laughs> สวัสดีครับ ยังไม่นอน เราไม่ใช่เด็กอนามัย <laughs> เวลานี้ยังไม่นอน Happy New Year ยัง <laughs> ยังปีเก่าอยู่ อันนี้ยังไม่ใช่ ไลฟ์ส่งท้ายปีนะ เดี๋ยวมาพรุ่งนี้อีก <laughs> วันนี้มาดึกเกินอ่ะ เวลาไลฟ์มันไม่พอ คือแบบ ตอนนี้ก็ชาร์จไปไลฟ์ไป เขาดาวไหม ก็คง เขาดาว <laughs> แบบว่าสี่สามสองหนึ่ง <laughs> แล้วก็ นอนต่อ วันนี้พรุ่งนี้เหรอเขาดาวด้วยนะคะ ไลฟ์เขาดาวไหม อาจจะไม่ค่ะ ให้ทุกคนได้ไปมีเวลาของตัวเอง ไปดูเพื่อนๆได้นะคะ งานวันพรุ่งนี้นะคะ มีเพื่อนๆไปเขาดาว งานเขาดาวกันนะคะ คือแบบเวลาตาอ่านเมนแล้วแบบว่า <laughs> อยู่ต่ำมากเลยอะ เดี๋ยวโทรศัพท์มันแบบ มันต่ำไป หรือวันนี้เรากรีดตาสูง มันก็เลยดูแบบ ดูแบบว่า ลงข้างล่างเยอะมากเลยอะ เพลงฟังเพลินดีแฮะ ไปฟังค่ะ เพลงเพราะมาก หนูชอบเพลงนี้มาก หนูชอบเพลงอะไรแบบนี้ ภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไร หนูไม่รู้ว่าเพลงนี้ภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไร แต่ว่าไป ไปหาฟังได้ค่ะ ของ Epitone Project ชื่อเพลงตอนอาจารย์นะคะ แต่ว่า แต่ว่าไม่รู้ภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรอะ กล้องมันลุงๆเปล่า ไม่รู้ <laughs> มีแต่คนถามว่าปีใหม่เที่ยวไหน จะบอกว่าปีนี้ไม่มีแพลนเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้จะไปเที่ยวไหน แล้วก็แบบ ปีนี้อยู่เชียงใหม่ปีแรก ปกติจะกลับบ้านใช่ไหม ก็แบบว่าเอออยากลองอยู่ เยอะดิอยากลองอยู่เชียงใหม่บ้าง แล้วคือแบบ เราอะไม่เคยอยู่เชียงใหม่เลยใช่ไหมปีใหม่ เราเพิ่งรู้ว่าคือแบบคนเยอะขนาดนี้แล้วแบบว่า รถติดมาก รถเยอะมาก ก็ดีใจนะคะที่แบบว่ามีคนมาเที่ยวที่เชียงใหม่เยอะก็ Welcome to เชียงใหม่นะคะ เย้ ไปงานพรุ่งนี้ไหม เดี๋ยวขึ้นไปเต้น <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปเต้นเลยพรุ่งนี้ อากาศแบบนี้ได้เอาชุดตอนไปญี่ปุ่นมาใส่ไหมครับ แน่นอนค่ะ <laughs> คือบางวันแบบว่าหนาวมากก็แบบ ไปเอาชุด ชุดสีขาว เออชุดสีขาวมาใส่ ใช่อุ่นดีนะคะ ได้ฟีล <laughs> ได้ฟีลแบบอยู่ญี่ปุ่น แต่ว่ากลางคืนหนาวมากกลางคืนหนาวมากจริง ก่อนหน้านี้นะ มันจะมีช่วง ช่วงที่แบบ กลางกลางเดือนปะ นั่นแหละหนาวมาก เพลงเศร้าเนาะ แต่ชอบ แต่มันเศร้าเกิน เอาเพลงอะไรดี
진짜 고치셨네요?
Do you watch football? No.
좋죠?
Sorry. เชียงใหม่จะเต็มอยู่แล้ว เชียงใหม่แตกค่ะ <laughs> คนเยอะมาก เดือนหน้ามีขายเกมไหมคะ ยังไม่ได้ลงค่ะ วันนี้นอนหอดึกครับ ใช่ค่ะ จากนี้จะนอนหอแล้ว กลับมานอนหอแล้ว วันนี้ก็ย้ายของเข้าหอมายังไม่ได้ <laughs> จัดอะไรสักอย่างเตียงยัง <laughs> เตียงยังโล่งอยู่เลย <laughs> จัดแค่โต๊ะเสร็จนะคะ ของเยอะมาก คือแบบ คือก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนของเยอะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะของเยอะขนาดนี้ แบบว่าเยอะมากทุกคน หนูขนแบบห้ารอบ ห้ารอบจริง ให้เพื่อนมาช่วย เพื่อนมีรถใช่ไหม ก็ให้เพื่อนมาช่วย แล้วก็แบบ ของเยอะมาก คือก็ไม่รู้ว่าแบบ ทำไมถึงเยอะ แล้วมันเยอะเพราะอะไร มันก็ของจำเป็นทั้งนั้น มันก็ได้ใช้หมดอะ เสื้อผ้า เสื้อผ้าเยอะมาก เสื้อผ้าเยอะมาก ก็รู้สึกว่าก็ได้ใส่ทุกอัน แต่ก็เยอะอยู่ดี <laughs> คือรู้สึกว่าคนอื่นก็ไม่ได้มีเยอะขนาดเนี้ย หรือเราแบบ เป็นคนใส่เสื้อผ้าเปลือง นอนห้องเดิมเตียงเดิมเลยครับ ปฏิบัติการยึดตู้เย็นกลับมา คลิปที่ตอนล่าสุดคือเก๊กมากเลยอะ นิดนึงค่ะ เป็นคนขี้เก๊ก <laughs> เสื้อไม่เยอะหรอกใส่วันละตัวไม่ซ้ำทั้งปี ไม่เยอะเลย จริงๆอะ ใส่วันละตัวแบบได้ประมาณสองปีก็ยังไม่หมดเลย Everything I give you all of my love you น้องพันธุ์รถตู้เหมือนกันแต่น้องพันธุ์น้องพันธุ์เสื้อผ้าเยอะก็จริงแต่น้องพันธุ์ ไม่รู้สิแต่รู้สึกว่าเวลาแบบ คือหนูอะบางทีก็ยืมเสื้อพันธุ์ใช่ไหมพันธุ์ก็จะแบบเลือกเอาเลยพี่เปิดตู้เลือกเอาเลยก็รู้สึกว่าเออเสื้อผ้าพันธุ์ก็เยอะก็จริงแต่ว่าแบบคือมันมีแต่สวยๆไง มันมีแต่สวยๆแต่ของหนูแบบว่า <laughs> เสื้อผ้าแบบใส่เล่นเยอะอะ ช่วงสิ้นปีได้ไปเดินเล่นรับอากาศเย็นๆไหมครับไปค่ะแบบ จะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า ก็จะไปเดินเล่นตอนเย็นอะไรเงี้ย แล้วหนาว นั่นแหละคือ คือหนูเสื้อผ้าแบบ เสื้อผ้าที่ใส่อย่างเงี้ยเสื้อผ้าแบบใส่เฉยๆที่มันไม่สามารถใส่ออกงานได้เยอะ แบบ ไม่รู้ดิเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะไม่รู้อะ เออไม่เข้าใจเหมือนกันเสื้อผ้าแบบเสื้อยืดใส่นอน กางเกงใส่นอนอะไรเงี้ยเยอะ ใช่แล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากไม่อยากแบบเอากลับบ้านเพราะว่า แล้วถ้าวันนึงเราไม่ได้ซักผ้าล่ะ <laughs> ถ้าถ้ามีสัปดาห์หนึ่งที่เราแบบว่าไม่ว่างล่ะ เราก็จะไม่มีชุดใส่อะก็จะอ่ะถ้าเรามีเยอะเราก็จะมีชุดใส่แต่ว่าของเราก็เยอะอยู่ดี อยากเห็นไหมขึ้นรีเซ็ต เดี๋ยวก็เห็นนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี พันเป็นดูชุดติดแกลมชีแบบลูกคุณ ลูกคุณหนู ยอมสีผมเพิ่มเปล่าไม่ค่ะมันเฟด คือก่อนหน้านี้มันก็สีนี้แหละแล้วหนูก็ไป เติมสีมันเพราะหนูไม่ชอบหัวติดส้ม แล้วหนูก็เลยไปเติมให้มันแบบว่า ประกายทองนิดนึงแล้วก็ตอนนี้มันหมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นสีแบบย้อมเองอะ ก็เลยหลุดไปหมดแล้ว เราเที่ยวดอยบางอย่างอยากไปเที่ยวดอยมากเลยแต่ว่าเห็นว่าดอยอินทนนท์แบบว่า <laughs> คนเป็นแสน <laughs> คือแบบอยากไปมากก็แบบก็คุยกับเพื่อนไว้ว่าเออแบบ จะไปกันนะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเพื่อนก็ส่งคลิปใน TikTok ที่แบบว่ามันมีคนถ่ายว่าแบบดอยอินทนนท์แตกแล้วแล้วคือแบบเพื่อนก็แบบไม่อยากไปแล้วเมื่อไหร่จะถึงยอดอะไรเงี้ยแบบ เออ แต่คนเยอะจริงอ่ะคือถ้าขึ้นไปแล้วเมื่อไหร่ถึงอ่ะเขาบอกว่า คือที่พักข้างบนคือเต็มหมดเลยแล้วก็ตอนนี้ก็คนเยอะมาก เข้าใจแล้ว แต่ว่าตอนที่เราแบบเด็กๆที่เราแบบอยู่แบบฉะเชิงเทราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราแบบปีใหม่อ่ะเราอยากไปเที่ยวเชียงใหม่คือรู้สึกว่ามันแบบ เป็น เป็นที่ที่แบบว่าปีใหม่อ่ะคุณต้องไปเที่ยวเชียงใหม่สิอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ น่าจะอากาศดีแล้วก็แบบว่า เราไม่ค่อยได้ไปบ่อยๆด้วยเพราะว่ามันไกลก็เลยเป็นแบบว่า อยู่เดียวทั้งปีไงก็ไปเชียงใหม่กันอะไรอย่างเงี้ยเป็นฟีลแบบนั้น ช่วงนี้เร็วมากเลยค่ะ อยากข้ามปีแล้ว เดี๋ยวก็ข้ามแล้วนะคะ อีกแค่วันเดียว ถ้าจากตอนนี้ก็อีกแค่ ยี่สิบเจ็ด เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับอีกเจ็ดนาทีเองค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับอีกเจ็ดนาที แป๊บเดียว ฉัน ความจริงอะไรเอาไว้ หนูสังเกตมา คือช่วงเนี้ยคนเยอะใช่ไหม ตอนเช้าๆอ่ะ รถจะยังไม่ติดหรอก คือปกติรถจะติดใช่ไหม แต่ตอนนี้มันปิดเทอมแล้วใช่ไหม รถก็จะแบบ ไม่ติดตอนเช้า แต่ว่ารถอ่ะจะติดตอนแบบ หลังจากเที่ยงเป็นต้นไปอ่ะ รถจะติดมาก คือแบบ มาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็แบบติดมาก ที่แสนดี คุยอะไรดี <laughs> อุ้ยอีกห้านาทีเหรอ อีกห้านาทีเราต้องไปแล้วทุกคน ตอนนี้ที่หอเหลือเมมเยอะไหม ไม่เยอะค่ะ เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนูไม่แน่ใจว่ารุ่นสามเขานอนกันยังไง แต่ถ้านับรุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ย มีประมาณ สี่ห้อง เอ๊ะ สามห้อง มีสามห้อง ถ้ารุ่น รุ่นสี่เขาอยู่หอทุกคนปะ ก็ประมาณ ห้าหกห้องอะไรประมาณนี้ หนูไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ได้ไปดูไฟที่ท่าแพไหมคะ ที่เป็นซุ้มเหรอคะ หรือว่า เป็นภู แต่ว่าที่เป็นซุ้มมาไปดูมาแล้ว สวยมาก แต่ไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะ สวดมนต์ข้ามปีเหรอ <laughs> มันน่าจะไม่หลับ แต่ว่าตอนเด็กๆสวดมนต์ข้ามปีนะคะ แล้วก็หลับ ทำทำไม ก็ไปสวดที่วัดอะไรเงี้ย แบบที่บ้านเขาชอบไป ตอนนี้ถอนใครบ้างก็เหลือ เอ่อ แก๊ง แก๊งที่ไปงานเขาดาวพรุ่งนี้ค่ะ ปีนี้ทำอะไรข้ามปีดีครับ ลองคิดดูว่าแบบถ้าเราทำอะไรข้ามปีใช่ไหม ในปีหน้าเราก็จะได้ทำสิ่งนั้นเยอะๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนอนข้ามปีค่ะ <laughs> นอนข้ามปี เราจะได้นอนเยอะๆ หรือว่ากิน <laughs> จะได้กินเยอะๆ สามนาที ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ลูกบาศนานมากเลย ขอบคุณค่ะ ฝันดีแล้วคืนนี้ได้ของขวัญรถใหม่บ้างหรือยังครับ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้นะคะ ชอบมากเลย เดี๋ยวต้องไปแล้วทุกคน รับเงินข้ามปี <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีก พรุ่งนี้มาไลฟ์อีก แต่ว่าไม่รู้ว่ามาตอนไหน อาจจะมาแบบกลางวัน ไม่รู้ <laughs> คือแบบว่า ไม่รู้จะยังไง พรุ่งนี้เนี่ย ยังตัดสินใจไม่ได้ <laughs> คือมี plan ใหม่แล้ว มี plan แล้วว่าจะทำยังไงกับการที่เราจะไปเที่ยว แต่ว่าเพื่อนไม่ตอบ โทรไปก็ไม่รับ เพื่อนคนนั้นนะคะ ใครเห็นเขาลงสตอรี่นะ ไป reply ได้ก็ตอบพี่เหมยหน่อยนะ <laughs> ชื่อย่อ เจเจ <laughs> นี่ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย อุ้ยได้สิบแปดนาที พอดี บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ ฝันดีนะคะ คืนนี้ พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายของปีแล้ว เย้ <laughs> บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะ